สวัสดีครับวันนี้นะครับบูมสุพรรณ จะมารีวิวนะครับ รุ่นสำเร็จทุกประการหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมครับ ปีหกสามนะครับ รุ่นนี้ถือว่า สวยมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆครับ เพราะเป็นงานแกะ มือโบราณนะครับ มาดูกันนะครับ เป็นรายการลุ้นนะครับอันนี้ กล่องสีน้ำตาลครับ ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรครับ โอ้เป็นเนื้อ ปีกเครื่องบินนะฮะ ปีกเครื่องบินสวยๆเงี้ยรุ่นไม่มีห่วงนะ อันนี้ไม่มีห่วงครับ มาดู number กันครับพี่ number อะไรเอ่ยนะครับ number สองเก้าหกครับนะ อันนี้เป็นงานแกะมือโบราณสวยมากๆครับนะ ใครสนใจสองร้อยบาท นะทักได้เลยนะ ครับ เขียนว่า ศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ ปีหกสามนะครับ สวยมากๆครับพี่ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมครับ นี่ดูความคมดูเส้นผิวนะครับ นะน่าใช้มากๆครับรุ่นนี้นะครับ เป็นงานแกะมือโบราณนะครับนะ เนื้อปีกเครื่องบินดูขอบ เหรียญนะครับ นี่นี่ดูขอบเหรียญ มาดูอีกองค์นะครับ อันนี้เป็น ของ รายการจองครับ รายการจอง รายการจองครับ จะเป็นอะไรนะมาดูกัน จองมาสามร้อยนะเอาสามร้อยนะครับ แต่พระออกมาสองปีนะพี่นะ มาดูครับลุ้นนะจะเป็นอะไรพี่ โอ้โหเป็นเนื้อ แน่นอนเลยความสวยนี่รุ่นนี้ ลายธงชาติครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับพี่ ลายธงชาติดูความคมดูเส้น บล็อก แกะมือโบราณ ลงยาจีวร นะงานลายธงชาติสวยๆเขียนหลวงพ่อพัฒน์ครับ ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีครับ สวยจัดนะพี่เนื้อปีกเครื่องบินด้วยนะเหมือนเนื้อเงินเลยเนาะ อ่ะมาดู number ที่ได้คือ เก้าศูนย์สองครับ number ก็สวยยันหลวงพ่อนะครับ ต่อโค้ดบัวครับ นะ สวยมากครับใครสนใจทักได้นะสองร้อย อันนี้สามร้อยบาทนะครับ ทักได้เลยนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ